ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ใครที่สนใจรหัสเกมเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยฟ้องช็อปบริการซื้อขาย ไอ ดี เกม rov รับประกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจติดต่อ Facebook อิสาริยาพรมพลันนะครับ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนก่อนทักแชทด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมteep2kนะครับ ก็โปรดฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมจะแปะคลิปนี้เนี่ยใส่ทุกคลิปเลยนะครับ อ่า จนกว่าจะจนได้การ์ด capture ใหม่มานะครับ ก็คือ ปัจจุบันนี้นะครับการ์ด capture อันเดิมผมเนี่ยก็คือ ที่มันเอาไว้สะท้อนหน้าจอโทรศัพท์เข้าคอมนะครับ แล้วก็อัดคลิป ก็คือตอนนี้มันเสียไปแล้ว ผมไม่สามารถที่จะอัดคลิปจากมือถือของผมได้นะ ก็แล้วก็ไม่ได้ stream ในนิโมแล้วด้วยในตอนนี้นะครับ ผมสัญญาคุณผู้ชมเลยว่าถ้าผมได้การ์ด capture อันใหม่เนี่ย ช่วยดูคลิปการ react แบบนี้ของผมเนี่ย จนอาทิตย์หนึ่งละกันนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะสำหรับคนไม่ชอบนะครับ แล้วก็ ในเวลาที่ผม reaction คลิปคนอื่นเนี่ยนะ ผมจะไม่แปะโฆษณาสัก ช็อตเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราคลิกเข้ามาในคลิปผม ครั้งแรกปุ๊บเนี่ย ถ้ามันขึ้นโฆษณานั้นคือผมไม่เกี่ยว คือ YouTube มันจะแปะให้เองอัตโนมัติแน่นอนอันนั้นนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ทำ YouTube จะเข้าใจนะ แต่ถ้าอยู่ในระยะเวลาในการดูคลิปผมเนี่ย จะมีจุดเหลืองๆใช่ไหมครับ แบบนั้นน่ะจะไม่มีนะครับ ผมจะเอาออกเลยนะ โอเคนะครับ เพื่อความสบายใจของบางคนละกันนะ <laughs> อ่านะ แล้วก็ ถ้าผมได้การ์ด capture ใหม่มาเนี่ย เดี๋ยวผมจะไป stream ในแฟนเพจ teep two K นะครับ ก็ลิงก์ใต้ล่าง description คลิป description เลยนะ <laughs> ก็ผมจะแปะคลิปนี้ทุกคลิปเลย จนกว่าจะได้รีอ่า การ์ด capture นะครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลาของคุณผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้เลยแล้วกันนะ โอเคครับ เราก็เข้ามาในเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนี้จะเป็นคลิปเอลสุอันดับหนึ่งนะครับ ก็คือเอลสุแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ rank เนี่ยจะอยู่ใน rank Con แปดสิบ แปดสิบแปด ดาว จะขึ้น แปดสิบเก้า ดาวนะครับ อ่านะ โอ้ยทีมนี่มีมูลาดแข็งแกร่งสุดในเซิร์ฟด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความแม่นของเขานะว่าเขาจะแม่นขนาดไหนนะครับในความที่แบบว่าเป็นแข็งแกร่งสุดในเซิร์ฟนะ แตกนะนะ เฮ้ยเอาเรื่องเอาแตกอยู่ดี มาดู sense การยิงเฮ้ย ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เล่นเอลโซเนี่ยผมมองว่าถ้ามี sense แบบว่าเดาอะนะครับ sense ดีๆนี่แบบยิงยิงแม่นดีนะ รู้ว่าเขาจะเดินไปทางไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการวาง trap แล้วก็การเดินของเขาว่าเขาเล่นยังไงวาง trap ยังไงนะ ส่วน item เนี่ยมันก็สามารถใช้ได้เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟไทยเราได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพูดใกล้ไมค์นะ โดนไปหนึ่งเม็ดครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยว่าเขายิงพลาดขนาดไหน เอาตรงๆเนี่ยคือมันไม่มีคนยิงแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ โห เอาเรื่องนะ โลกว่านี้มีไม่หายนะครับ เราก็มาดูนะ คือผมก็ไม่ได้พูดอะไรเท่าไหร่นะครับ อ้าว ตายแล้วเนี่ย ใช้ ultimate ไปแล้วมั้ง ใช่ไหม ในช่วงที่แบบ ในช่วงตะกี้เนี่ยนะครับ เหมือนเขาใช้ ultimate ไปละ เหมือนเขาฟาร์มเสร็จแล้วก็ใช้ ultimate ไปเลย อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่อยากกอคลิปกันไปดูอ่ะ อันนี้เขาจะพยายามยิงเคลียร์ wave creep นะครับ ชื่อเขานี่เป็นแบบเอลสุตำนานนะผม <laughs> จะยิงตัวไหนเนี่ย กาไม่ถูกก็จะยิงตัวไหนนะ ปาดไปหนึ่งดอก คืนนี้เขายังไม่ได้วางแถบนะครับ เอ้า มีเด็กหลงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าระยะใกล้ๆเนี่ย คือทุกคนมันก็เล่นกันแหละนะ ทันไหม ทันอยู่ เนี่ยครับ ถ้าระยะแบบเนี้ยไม่ต้องเล็งนะครับ กดยิงเลย skill สอง คือมันโดนอยู่แล้วนะครับ พยายามหันหน้าเข้าหามันด้วย หาศัตรูนะ แล้วก็กด skill สองยิงเลย อันนี้คือบางคนยังไม่รู้นะครับ ที่คลิปนี้ผมพามาดูนี่คือผมอยากจะรู้การวางแถบของเขาด้วยนะ เคียวเหรอ เหมือนจะเป็นเคียวนะครับ นี่ไง นี่ไงเจอ sense อันดับหนึ่งไปดิ โอ้โห จริงนะ อันนี้คุณผู้ชมผมพูดจริงๆนะ ใคร sense ดีเนี่ยคือแบบมันเดายิงแม่นดีมากเลย ผมว่ามีคนแตก โดนเล็งยิงแตกแน่ เฮ้ย ปล่อยเร็วเกิน ป่า อ่า เทนกัน แล้วก็ในการหมุน หมุนรอบตัวไม่ให้คู่ต่อสู้เห็นเลเซอร์นะครับ มันก็เป็นการเล่นของเอลสูหลายๆคนเนาะ ที่แบบว่า หมุนหมุนหมุนแล้วค่อยเล็งเอานะครับ คือมันจะทำให้คู่ต่อสู้ไม่เห็นเลเซอร์เราไง ถ้ามันเห็นเลเซอร์เราแล้วมันจะหลบ มันจะเดินโยกหลบกันใช่ไหมล่ะ ยิงไปโดนโด เอลสูเนี่ยผมรู้สึกว่าไปไต่ rank มันก็มันก็สนุกดีนะ แต่ว่าบางคนก็แบบไม่เห็นด้วยอะไรอย่างงี้นะ คือเดี๋ยวก็จะมองว่าเอลสูเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ อะไรอย่างงี้ แต่ถ้าเจอตัวดีๆ เจอคนเล่นดีๆเนี่ยบอกเลยว่าเอลสูเนี่ยเป็นตัวแบกเลยนะ นะครับ มีวางดักว่ะ เข้มเอาเรื่องเลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยว แตก โอ้ไม่โดน เรียบร้อยครับ แต่ว่าแพนด้าก็แตกอยู่ดีนะ โอ้ได้ป้อม ได้ป้อมล่างไปเลย ก็ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้เป็น skill สองเคลียร์ wave creep กันนะ เท่าที่แบบว่ามันไม่สามารถออกไปยืนเคลียร์ได้นะ เขาก็จะใช้ skill สองเคลียร์ wave เอานะครับ หรือว่าแบบ ทีมเขาอยู่เยอะนะครับ แล้วเราก็ยืนเคลียร์ wave creep อยู่ในป้อมอย่างนี้เราก็สามารถใช้ skill สองเคลียร์ wave creep ได้ ยิงประมาณสองทีก็ก็แตกก็แล้วครับผม creep อะหายหมดเลย อ่ะแล้วโดน ulti ไหม เฮ้ยเกือบ เขาลงมาหมดเลยนะเนี่ย มีแพนด้าตัวเดียวที่ไม่อยู่ carry อ่ะ โอ้โห ฟีเข้าค่าเลยนะครับ แตกกันนะเทน คือมันยิงแรงมากนะ ยิงได้ทูตมาเนี่ยคือแบบ โอ้โห โคตรแรงนะครับผม ได้ทูตได้ฮารอนมาด้วยเนี่ย ทั้งแรงทั้งเร็วนะ <laughs> คือมันเป็นตัวที่แบบยืนยิงธรรมดาแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วแบบ มีความเร็วด้วยอีกเนี่ย คือมันกลายเป็นตัวโกงเนี่ย ถ้ามันยิงเร็วกว่านี้ เอ้ย ถ้ามันยิงเร็วกว่านี้นิดหน่อยเนี่ย โกงเลย <laughs> มันจะโกงเกินไปอ่ะ พูดง่ายๆ เวเลสแตก แตกไหมนะ เฮ้ย รอดว่ะ เอา เรียบร้อยครับ ตัวอัลติเมท เรียบร้อย เคลียร์นี้ผมขออนุญาตกอข้ามนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ อันนี้คือได้ล่างไปแล้วนะครับ เขาก็น่าจะขึ้นมาทำบนนะ เฮ้ย เรียบร้อยนะ โดนแช่ โอ้โห คือเตี๋ยวเสี้ยนนี่เอาเรื่องอยู่นะ นะครับ คือแช่แม่นเอาเรื่องเลยแหละนะ นี่ไง เรียบร้อย แตกแน่ โห แล้วทีมก็ซีซีไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย โห ดันบนนี่คือได้ป้อมนะครับ ถ้า <laughs> เอลสูอยู่บนนี่คือได้ป้อมแล้วนะ เขาวางแท็บก็ พยายาม เขาพยายามวางแท็บ พูดก็ไม่ค่อยถูก วางแท็บ วางแท็บคุมโซนนะครับผม นะ ก็จะเป็นโซนบนอย่างเดียวเลยนะ เหมือนว่าจะคุมไว้เพื่อที่จะแบบดันป้อมอะไรอย่างนี้เป็นหลักนะ อันนี้ถ้าให้ผม ให้ผมเดานะ คุมโซนเอาป้อมเป็นหลัก โดน เกือบครึ่งหลอด โดน <laughs> กลับแล้วไม่อยู่แล้ว โอเคครับ ก็คีบบน อันนี้คีบบนเข้านะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยืนเคลียร์นะ เขาก็ไม่ เขาก็ไม่ได้เคลียร์คีบบนนะครับ อันนี้เขาลงมา อ่า มารวมเลยนะ นี่ครับ ก่อนยิงก็เล็งๆ หมุนๆ <laughs> นะ โอ้แล้วแต่คนจะเล่นนะครับอันนี้ เก็บแอตทิกไปว่ะ เทนแตกหรือเปล่า เรียบร้อย ไว้เก็บหมดแล้วนะ โอ้นี่พยายาม flicker เข้าไปฆ่าหมดเลยนะครับ ulti ไม่ต้องนะครับ flicker อย่างเดียว โหนี่คือถ้าจบเนี่ยก็มีโอกาสจบได้นะ โหนี่อย่าทำตามนะครับ การ warp แบบนี้อย่าทำตามนะ นี่เอลสุไม่ warp นะนะ เออ พยายามอย่า warp นะครับผมนะ <laughs> เอาตรงๆพยายามอย่า warp นะครับผม อันนี้ไม่น่าจะจบแล้วเขาเกิดกันมาหมดละ น่าจะได้ป้อมนี้ก็น่าจะถอยหรือเปล่า ไม่ถอยครับ เอาแล้วอันนี้คือรีบเข้าเกินอ่ะแอดดิกอ่ะแอดดิกรีบเข้าเกินนะครับ คือ wave creep มันจะใกล้หมดอยู่แล้วไง ค่อยเคลียร์ wave creep ตอนแบบมันใกล้จะเข้าบ่อ น่าจะน่าจะโอเคกว่านะ เพราะว่าเพื่อนเราก็ใกล้จะเกิดแล้วด้วยนะครับ ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้ก็พยายามทำแบบว่า creep ให้มันเกือบเข้าบ่อก่อนนะครับ โดนหรือเปล่าอ่ะ คือผมก็ไม่ได้ยินเสียงไง ผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ายิงโดนหรือเปล่าแบบนั้นอ่ะ อ่า ได้ทารอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่จะเป็นเตี๋ยวเสี้ยนลมนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย มีคนแตก เรียบร้อย อันนี้ก็ขออนุญาตกอต่อนะครับ อ่า ยังไม่เกิดอีกโอ้โห นึกว่ามันกอทีละสิบเหมือนโทรศัพท์ไง <laughs> ในคอมมันกอแค่ทีละห้าวินะครับ อ่า ต่อไปนี้เขาจะออกเป็นโอมิอาร์มนะเนี่ย คือโอมิอาร์มเนี่ยมันจะเหมาะกับพวกฮีโร่ที่ใช้ skill บ่อยๆครับนะมันจะเพิ่มโบนัส damage นะครับ มีการเลงกันเพื่อยิงเข้าไปหนึ่งตัว เอ้า carry แตก โอ้ถ้าเอลสูฟรีแบบนี้เนี่ยก็สบายอยู่นะ ถึงจะไม่ใช่ตัวยืนยิงก็จริง เอ้ย ถึงจะไม่ใช่ตัวยิงเร็วก็จริงนะครับ ถ้ามันยิงฟรีแบบนี้มันก็ โอ้ตัวบางๆนี่เจ็บเอาเรื่องนะครับ <laughs> นะ โดนยิงไปเรื่อยๆแล้วมันยิงแรงไง โหแล้วมีของเล่นให้มูลาดนะครับตัวนี้ <laughs> ไปยิงแตกซะละโดนแล้วครับ ช็อกลงไปแล้วจังหวะนี้ แอตทิกว่ะ แอตทิกจะพยายามออกมาเคลียร์ เคลียร์ creep นะครับ นี่ครับเขาจะไม่ยืนเล็งนิ่งๆนะเขาอย่างน้อยเขาก็สะบัดอะถ้าเขาไม่หมุนนะครับเขาก็จะสะบัด เปิดแล้วครับ อ้าวเรียบร้อย <laughs> แพนด้าแพนด้างงเลย คือถ้าได้ผมว่าถ้าดันป้อมบนมันก็โอเคนะ เลี้ยง creep ดันป้อมบนเลยนะ คือบางคนเขาขอคลิป อ๋อคลิป win rate สูงๆมาครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหามาให้นะ อันนี้ก็ชมคลิปอันดับหนึ่งไปก่อนนะครับ โหและแอตทียิงอย่างเอ้ยตีอย่างแรง แต่ก็แรงไม่สู้เอลสุหรอกครับ <laughs> โหแต่แอตทิกมันตีแรงจริงนะครับ ตีพวก carry mage เนี่ย ถ้าเกมนำนี่คือสองที หายเลย เจ็บ กับบอต่อนะ จะได้ damage มาจากก่อเกิดต่อแล้วนะครับ โหแล้วคือได้ damage เบาๆบางๆจากก่อเกิดมันก็เฮ้ยมีตัวมาล้วง เรียบร้อยไหมนะเรียบร้อยเลยฟิกเกอร์ฆ่าแพนด้าบอกเก็บกดมานาน <laughs> อ่าก็ขออนุญาตอนุญาตกอต่อนะครับ โอเค ก็เอาตรงๆนะ ผมในคลิปนี้ผมกะจะมาดูในการวาง trap ของเขานะครับ แต่ว่า ไม่เห็นเลยโอ้ตะกี้นี้แพนด้าเข้าพลาดมากนะครับก็คือใช้ skill อะ skill มาหมดเลยเพื่อที่จะเข้าอะไม่ได้เก็บไว้ออกเลย อันนี้คือเรียกว่าเล่นพลาดมากนะครับ อันนี้คลิปนี้กะจะมาดูในการวาง trap ของเขานะ แต่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะครับ เหมือนเขาจะวางแบบคุมโซน แล้วก็ไม่วางอีกเลย ในช่วงต้นเกมเหมือนจะวางแค่คุมโซนนะครับ คุมโซนเลนตัวเองอะนะ วางแบบเลนกลางเป็นหลักแล้วก็ วางบนเลนตัวเองนะ วาง trap เดียวไว้ตรงกลางแล้วก็สอง trap ไว้ตรงเลนตัวเองอะนะก็จะเป็นการคุมโซนให้ตัวเองเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย นี่ครับดาวเขาเป็น แปดสิบเก้า ดาวแล้วนะครับตอนนี้